สวัสดีครับผมสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสวัสดีแฟนๆช่อง YouTube ปฏิพัทธ์ออโต้ทุกคนนะครับก็วันนี้เรามีสามกษัตริย์หรือสามสหายก็ได้อ่ามาให้ดูนี่นะครับก็คันแรกก็เป็น ดีแม็ก นะครับนี่ ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า นะครับหล่อๆเลยกระจังหน้าโครเมียมเรียบร้อยแล้วใส่ตู้ใหม่ๆล้อแม็กคู่หน้าหล่อๆเลยคันที่สองก็เป็น รีโว่ Cab นะครับดูนะครับ รีโว่ Cab ปี สองพันสิบเก้า ไม่หลักหมื่น หนึ่งหมื่นกว่าๆนี่เลยแล้วก็นี่นะครับเพลาลอยเข้ามาใหม่เพลาลอยมีมาเรื่อยๆนะครับมีมาเรื่อยๆเยอะเลยมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับผมแจ้งก่อนเลยมาก่อนได้เลือกก่อนแล้วก็สิ่งที่ได้เหมือนเดิมครับล้อแม็กคู่หน้าดูนะครับเงาวิ่งเลยล้อหลังเป็นล้อกระทะผ่ายางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี อ่าให้ดูช่วงล่างเดี๋ยวผมพาดูช่วงล่างนะครับดูเพลาก่อนดูยางอ่าเดี๋ยวช่วงล่างดูหน่อยนี่นะครับช่วงล่าง ส่วนไปไปเร็วๆหน่อย นี่เป็น cab นะครับ cab ตู้ทึบ open cab ได้เรียบร้อยเปิด cab ได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ตู้ก็ดูนะครับให้ดูตู้กันก่อนตู้ไหนๆกันนี้ก็เปิดแล้วเดี๋ยวผมให้ดูตู้นะครับตู้ใหม่สวยเลยดูนะครับรถใหม่จริงนะครับใหม่บอกว่าใหม่ของแถมที่ให้ก็เป็นของใหม่นี่ล้อหลัง จากมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี หรือจะเอาแม็กสี่ล้อแบบคันนี้ก็จัดให้ได้นะครับ จัดให้ได้ดูนะครับแม็ก ดูยาง ใหม่เบิกเบิกใหม่เลยอ่าแล้วก็ไปดูภายในหน่อยนะครับ นี่เป็นรีโวปีสิบเก้าดูครับเลขใหม่ หมื่นเก้า โอเค เดี๋ยวผมปรับกล้องแป๊บหนึ่ง นี่ให้ดูกัน แบบซูมๆนี่นะครับ Airbag เอ บี เอส ทุกอย่างครบ ออปชั่นปกติเลย Power Mode Eco Mode มีครบหมดนี่นะครับ แคปตู้ทึบนะครับแคปตู้ทึบเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับเริ่มทยอยเข้ามาแล้วก็ถ้าสนใจก็โทรติดต่อเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ ให้ดูเครื่องนี่นะครับเครื่องยนต์ ใหม่จริงไหม ดูเอาเลยนะครับ รีโว ดูเครื่องยนต์เครื่องตัวเพลาลอย นี่นะครับ สองจุดแปด นะครับ อ่าส่วนรีโวคันเมื่อกี้นี่แคปตัวนี้ สองจุดสี่ แล้วมาดูเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power นี่ครับ หนึ่งจุดเก้า ก็ราคาไม่แรงครับราคาไม่แรงโทรมาเลยครับใครสนใจยิงโทรมาครับหรือทิ้งเบอร์มาได้เลยเดี๋ยวเรามีเซลล์ติดต่อกลับให้ทันทีพร้อมตอบทุกคำถามนะครับที่ลูกค้าอยากรู้อ่าโอเคมีให้เยอะนะครับนี่แค่ตัวอย่างดูนะครับแผนไว้ให้ดู นู่นนะครับ มีเยอะนะครับหน้าร้านอีกเยอะก็สนใจก็โทรมาได้เลยครับเบอร์ด้านล่างศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่นะครับโอเควันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ